สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา deploy Django ขึ้น Heroku Platform กันนะครับ หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยิน Heroku Platform กันมาแล้วนะครับ ผมจะพูดอีกครั้งว่าตัว Heroku Platform เนี่ย มันคือ Platform as a Service ก็คือตัว Service ตัวนี้ครับ ง่ายๆเลย เขาจะจัดการ Infrastructure ให้เราทั้งหมด โดยที่ว่าเราก็แค่เอาแอปพลิเคชันของเราอย่างเงี้ยครับ ไป deploy ข้างบนก็พอ แล้วเดี๋ยวอินเทอร์เน็ตก็จะสามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันของเราได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ถ้าเราลองมองดูสถาปัตยกรรมที่เขาให้เราแบบภาพใหญ่ๆเนี่ยครับเเราจะเห็นว่าตรงนี้ครับ apps run in dynos Dyno ตัวนี้เนี่ยคือ application container นั่นเองนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะเอา Django ของเราเนี่ยมารันอยู่บนนี้บน Dyno ที่ทำงานอยู่บน Infrastructure ของ Heroku นะครับ แล้วก็เราจะเอา Postgres มา deploy ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็น add-on แล้วก็จะเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของเรา โดยที่ว่าแอปพลิเคชันเราเนี่ยจะสามารถเข้าถึงจากอินเทอร์เน็ตได้จากตรงนี้นะครับ user access your app นะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะถูกเอ่อ route request มาที่ตัวแอปพลิเคชันของเราเอง โอเค ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปเริ่มต้นกันที่การติดตั้ง Heroku Command Line Interface กันเลยดีกว่าครับ ครับทีนี้เรามาที่ Heroku Dev Center นะครับ แล้วเราก็ดูในส่วนของ Command Line นะครับ เราเลือก Download and Install นะครับในกรณีนี้เนี่ยผมใช้เป็น Windows สิบ นะครับ ใครที่ใช้ Mac โอ เอส ก็ให้ execute command ตามนี้ได้เลยนะครับ กลับมาที่ส่วนของ Windows เราจะติดตั้งแบบ หกสิบสี่ บิต ใคร สามสิบสอง บิตก็ติดตั้งแบบ สามสิบสอง บิตนะครับ เรา open file ขึ้นมา เราเลือก next ได้เลยครับ ก็ก่อนจะเลือก next ก็อาจจะดู option นิดนึงนะครับ ดูดูตรง config ตัวนี้นึงว่าเราต้องการพวกนี้ไหมนะครับ แต่ว่าผมจะเลือกเป็น next ไปก่อน ก็ระหว่างรอเนี่ยนะครับ จะบอกว่าตัว Heroku Command Line Interface ตัวนี้ครับ ถูกเขียนใน JavaScript นะครับ ผ่านตัว โอ ซี แอล ไอ เอฟ นะครับ หรือที่เป็น Open Command Line Interface Framework นะครับ เผื่อใครอยากจะลองสร้าง Command Line Interface โปรแกรมบ้างก็ลองหยิบไปใช้ดูได้นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาดูที่ตัว Command Shell นะครับ แล้วเราลองดูว่าเรามี Heroku Command Line Interface หรือยังนะครับ อย่างกรณีนี้ถ้าเราลองแวร์มาดูเนี่ย จะเห็นว่ามี binary Heroku แล้วนะครับ ก็ดูเวอร์ชันหน่อยนะฮะ ก็จะเป็นเวอร์ชัน เจ็ดจุดสี่เจ็ดจุดหนึ่งสอง นะครับ Node วี สิบสอง นะครับ ที่เขาใช้อยู่ แล้วเราก็ต้องมีการสมัครสมาชิก sign up ตัว Service ของ Heroku เขาด้วยนะครับ ตรงนี้ผมจะขอข้ามไปนะครับ ก็จัดการให้เรียบร้อยครับ แล้วเราก็มาล็อกอิน Heroku อย่างนี้นะครับ จากนั้นกลับมาที่หน้า Command Prompt นะครับ จะเห็นว่าเราล็อกอิน as credential ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าเราจะดูว่าเราล็อกอินอยู่ไหม เราให้เราใช้ command heroku auth token นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามีโทเค็นตรงนี้อยู่ ใช้สำหรับการคุยกับ Heroku เอ พี ไอ นะครับ ตรงนี้สำคัญอย่าให้หลุดออกไปนะครับ จากนั้นยังมีอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญต่อการ deploy application ขึ้น Heroku ของเราก็คือ Git Version Control System นะครับ พอเดี๋ยวเราจะ push โค้ดของเราเนี่ยขึ้นไปที่ Git ของตัว Heroku นะครับ เพื่อทำการ deploy application ของเรานะครับ เราก็ดาวน์โหลด Git สำหรับ Windows มาเลยนะครับ จากตรงนี้ก็ให้อ่านให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้ next ไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ว่าจะติดตั้งที่ไหน เราก็ next ไปเลย ส่วน config พวกนี้เนี่ย ผมจะกลับมาดูทีหลังนะครับ ตอนนี้ผมจะ next ไปก่อน Install ให้เรียบร้อยครับสำหรับ Mac นะครับ เราก็วิธีหนึ่งที่เราสามารถติดตั้ง Git ได้ก็คือการใช้ brew install git ไปได้เลยนะครับ ทีนี้เรากด finish ได้เลยครับ เราเช็คดูว่า Git ของเราเป็นเวอร์ชันอะไร ใช่ สองจุดสามศูนย์ หรือเปล่านะครับ อย่างตรงนี้ให้เราเปิด command prompt ขึ้นมาใหม่นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ Git เป็นเวอร์ชันสองจุดสามศูนย์ แล้วครับ โอเคครับ ทีนี้พอเรามี Git กับ Heroku เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา set up ตัว Django แอปของเรา เพื่อเตรียม deploy ขึ้น Heroku กันนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ให้เราเปิดตัว ไอ ดี อี หรือ Text Editor ที่เราถนัดขึ้นมาพร้อมกับโปรเจกต์ของเราได้เลยนะครับ แล้วเราจะมาสร้าง Procfile requirement แล้วก็ runtime สำหรับการ deploy Django app ของเราขึ้น Heroku Platform กันนะครับ เราเริ่มกันที่ Procfile เลยครับ เอาไว้ที่ root project นะครับ ระดับเดียวกับ manage dot py นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่า Dyno ของเราเนี่ยจะต้อง run process อะไรบ้างนะครับ สองแบบที่เราใช้วันนี้ก็คือเว็บกับ release ซึ่งตัวเว็บเนี่ยจะเป็นเว็บแอปพลิเคชันเนาะ ซึ่งเราจะใช้ Gunicorn ในการ deploy ตัว Django แล้วก็ใส่เป็น my Django project หรือเป็นโปรเจกต์ของเราชื่ออะไรก็ได้นะครับ .wsgi application log file แล้วก็ release ตัว release เนี่ยครับจะเป็น command ที่ถูก execute ช่วงการ release application นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะให้เป็นการ migrate database ไปยัง Postgres เอ่อ migrate ต่อมาจะเป็นตัว runtime dot text runtime dot text เนี่ยจะเป็นตัว application runtime นะครับ เราก็ต้องมาดูก่อนว่าปัจจุบันเราใช้ Python เวอร์ชันอะไรอยู่ ด้วย command python -v ใหญ่นะครับ อย่างของผมเนี่ยจะใช้เป็น Python เวอร์ชันสามจุดเก้าจุดหนึ่ง นะครับ แล้วแต่ว่าใครเลือกใช้เวอร์ชันอะไรออกไปนะครับ เราก็หยิบมาใส่ตรงนี้เลยครับ python version นี้เลย paste ลงไปได้เลยครับ ทีนี้เนี่ย ตัว requirement dot text นะครับ หรือตัว dependency เนี่ยครับ ปกติแล้วเราจะ pip freeze แล้วก็ redirect output ออกไปที่ requirement dot text อย่างนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมเปลี่ยนชื่อใส่ชื่อผิด rename นิดหนึ่งนะฮะ ของผมเนี่ยมันจะได้เป็นไฟล์เปล่าออกมา เพราะว่าผมยังไม่ได้ติดตั้ง dependency หรือ package อะไรใน environment นี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว dependency ตรงนี้เนี่ย ผมจะเขียนมันเข้าไปตรงๆนะครับ ซึ่ง dependency ของเราเนี่ยจะใช้อยู่ ห้า ตัวหลักๆนะครับ Django ตัวนี้เป็น web framework ของเราเนาะ Django database U R L ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วยดึง database U R L ที่เป็น environment variable ที่เราจะได้เห็นต่อไปนะครับ ออกมาเป็นตัว Django database config ให้เรา ส่วนตัว white noise เนี่ยครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็น เอ่อ platform as a service เราจัดการ infrastructure เองยากเนาะ ซึ่งการที่เราจะไป config Nginx เองอีกเนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่มันยุ่งยากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นเราก็จะเสิร์ฟ static file จากตัว Django เองเลยนะครับ ส่วนตัว Psycopg ทู ตัวนี้ก็เป็น database connection ไปหาตัว Postgres ที่เป็น add-on ที่เราจะใส่เข้ามาเนาะ ส่วนตัว Gunicorn เนี่ยครับ ตัวนี้ก็เป็น Web Server Gateway Interface ที่เราจะเอามาใช้คั่นระหว่าง Web Server กับตัว Django อีกทีหนึ่ง ทีนี้ให้เรามาสร้างตัว Heroku App กันนะครับ แล้วก็ Heroku Apps Create หรือจะ create เฉยๆก็ได้นะครับ ตามด้วยชื่อแอปจะเป็นอะไรก็ได้ แต่ว่าถ้าเราตั้งเองเนี่ยครับ มันจะต้องไม่ซ้ำกับใครเลย แล้วก็มีความยาวไม่เกิน สามสิบ ตัวนะครับ เพราะนั้นผมยังคิดชื่อ ตอนนี้ไม่ออก ผมจะให้เขาคิดให้แล้วกันด้วยการสุ่มมาให้ ผมก็ปล่อยมันว่างไว้อย่างเงี้ยครับ เราจะได้ชื่อ Shielded Mesa มา พอเราได้แอปมาแล้วเนี่ย เราก็ดึง add-on ขึ้นมาเลยครับ add-ons create เป็นตัว Heroku postgresql ตัวนี้ แล้วก็เป็น Hobby Dev Plan นะครับสำหรับตัวแอปของเรา จะเห็นว่าตัว Postgres เนี่ยถูก create ขึ้นมาแล้ว as a database ยู อาร์ แอล ทีนี้เนี่ยเราดูว่าตัวแอปเรามี add-on มาแล้วจริงๆ ก็ดู app info จะเห็นว่าตัวตัว add-on เนี่ยจะมี Heroku Postgres Hobby Dev ขึ้นมาละ แล้วก็ดู config สำหรับตัวแอปนี้ด้วยมีอะไรบ้าง จะเห็นว่าตรงนี้นะครับมี database ยู อาร์ แอล ด้วย ไปหาตัว add-on ที่เราได้สร้างขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ครับ ทีนี้ให้เรากลับมาที่ตัว setting dot py ครับ เราจะมาจัดการตรงนี้กัน ตัว secret ตรงนี้นะครับ เราจะไม่ติดไว้ตรงนี้ เพราะเดี๋ยวตอนที่เรา push ขึ้นพวก repository ที่ไหนสักแห่งเนี่ยครับ มันจะเห็นตรงๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ดี เราจะเอามันไปใส่ไว้ในที่ที่มันปลอดภัยกว่านี้ ที่หนึ่งก็คือตัว config vars ของ Heroku Platform เองนะครับ เราจะจัดการมันอย่างนี้ครับ Heroku config set key ชื่ออะไรครับ key ชื่อ secret key เท่ากับนี้ครับ แล้วเราก็ paste ลงไปได้เลยนะครับ โอเค เซตเรียบร้อยครับ เราลองดู Heroku config อีกทีหนึ่ง ก็จะมี variable ตรงนี้มาครบละ จากนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ย เราก็ from O S เนี่ย import environ เข้ามาครับ แล้วเราก็ environ get ตัว key มาครับ secret key debug ให้เอาออกครับเป็น false ส่วน allow host เนี่ยครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราใส่เป็นชื่อแอปของเรา แอปเราชื่อว่า Shielded Mesa เก้าแปดสามเจ็ดศูนย์ เรากด Control Shift C นะครับ Control Shift C สำหรับ Windows com โดย single quote dot heroku app dot com ในส่วนของ middleware white noise middleware แบบนี้นะครับ อย่าลืมคอมมาข้างหลังด้วย ทีนี้ตัว database นะครับ อย่างที่เราบอกเมื่อกี้ import ตัวนี้มาด้วยนะครับ django database U R L แทนที่เราจะต้องมานั่ง config อะไรให้มันเยอะๆนะครับ เราก็จัดการแค่นี้พอครับ django database U R L dot config connection max age ให้เป็น หกร้อย วินาที S S L require true แล้วก็มาส่วนของ static file storage นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราจะให้เป็น white noise dot storage dot compress manifest static file storage compress จากตรงนี้เนี่ย อีกนิดเดียวแอปเราก็จะขึ้นอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะ push Django app ของเราเนี่ย ขึ้น Heroku Git นะครับ เราจะมาทำการ make migrations กันก่อน เพื่อที่เราจะสามารถ migrate ตัว migration เนี่ย เข้า Postgres database ได้นะครับ ก็ผมขอเริ่มเลยจากตรง Python module virtual environment ก็ผมจะสร้าง venv ไว้ที่ parent directory แล้วก็ activate virtual environment ก็ script activate จริงๆ เราควรจะ install จาก requirement ได้เลยนะครับ พวก dependency โอเค ตรงนี้แก้ไขให้ถูกต้อง แต่ว่า install จาก dependency ในตัว requirement ทั้งหมดไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัว Gunicorn เนี่ย มันมี dependency ที่ไม่ support บน Windows อยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะลงเฉพาะตัวที่ทำให้ผมสามารถ run migration ได้ make migration ได้นะครับ ก็จะเป็นตัว Django แล้วก็ D J database U R L ซึ่งพวกนี้ที่ผมใส่มาเป็นเวอร์ชันล่าสุดหมดแล้วณเวลานี้นะครับ เพราะนั้นผมไม่ต้องใส่เวอร์ชันซ้ำตรงนี้ก็ได้ มันดึงเวอร์ชันล่าสุดมาให้อยู่แล้ว แล้วเราก็ run make migration สำหรับตัว my app จากนั้นเราก็ดู git status หน่อย add dot state ทุกอย่างเลย commit message ผมจะเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ project commit message ก็อย่างที่บอกนะครับ แล้วแต่ว่าจะเขียนยังไง pattern ไหนนะครับ ให้เป็น deployment file ผมก็จากนั้นเราก็ push เลยนะครับ push ขึ้น Heroku master กำลัง build source อยู่จาก build pack ไอตัว requirements dot text ตรงนี้ครับ มันเป็น key file ซึ่งตัวนี้ครับ มันจะช่วยเลือก build pack บน Heroku ให้เราว่าต้องไป build source code ภาษาอะไร อะไรประมาณนี้ครับ นี่กำลัง migrate อยู่ โอเคครับ ขึ้นมาแล้ว ทีนี้เวลาที่เราจะเปิดแอปพลิเคชันบนเว็บเบราว์เซอร์เราก็ให้ run command apps open หรือจะ open เฉยๆก็ได้ครับ ตอนแรกจะช้าหน่อยนะครับ Django app ของผมขึ้นละ ถ้าเราอยากดู log สำหรับตัวแอปพลิเคชันของเราเนี่ยเราก็ log tail แบบนี้ได้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับตัวแอปพลิเคชันของเราบน Dyno ของเราเนาะ ก็คือตัวแอปพลิเคชันคอนเทนเนอร์นั่นเอง โอเค listen เรียบร้อย ทีนี้ผมจะลองยิง H T T P request ไปผ่าน Postman โอเคครับ ผมก็จะยิงไปที่ copy U R L ตรงนี้มาเลย ถ้าผมยิง get request ไปผมจะได้ empty array กลับมานะครับ นี้ถ้าผมจะเพิ่มบล็อกเข้าไป ผมก็ยิงเป็น raw JSON ไปง่ายๆครับ ใส่เป็น block name เข้าไป hello world post โอเคครับ ผมยิง hello world เข้าไปแล้วผมลอง get มาดูใหม่ อ่า ผมจะมี object block name hello world ออกมาด้วยนะครับ แล้วถ้าผมลองเพิ่ม เพิ่มอีกสักบล็อกหนึ่งล่ะ all about all about cat แบบนี้ล่ะ อ่า เพิ่มสำเร็จนะครับ return true กลับมาตรงนี้ อ่าเราก็จะเห็นว่ามี object ขึ้นมาเพิ่ม object ไอ ดี สอง blog name all about cat นะครับ ผมลอง delete hello world ออกไป blog log ไอ ดี ที่เป็น ไอ ดี หนึ่ง ตัวนี้ now true ตรงนี้ตรงนี้อาจจะมีแอปพลิเคชันผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ประเด็น เราก็ลอง get มาดูใหม่ อ่า ก็ลบออกไปเรียบร้อยนะครับ เหลือแค่ object ตัวนี้ตัวเดียว เท่านั้น ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ deploy Django app บน Heroku Cloud Application Platform ก็ขอบคุณมากครับ ก็ถ้าติดปัญหาตรงไหนเดี๋ยวจะอธิบายอย่างละเอียดให้อีกทีนะครับ ขอบคุณมากครับ